ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 2 มกราคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เวลาที่ล่วงไปนั้นคือการกระชากชีวิตของเราเข้าสู่มรณะ ชีวิตที่น้อยลงแต่ละขณะแต่ละขณะนั้น ก็เป็นชีวิตที่เราจะต้องเร่งแสวงหาทางที่จะออกจากวัฏทุกข์ ซึ่งพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ทรงบัญญัติสิกขาสามอันเป็นทางที่ประเสริฐไม่มีในศาสนาใดๆค่ะ ในชีวิตนี้น้อยนักนั้น อารกะศาสดาซึ่งเป็นอดีตพระโพธิสัตว์ของเราในยุคนั้น มนุษย์มีอายุถึง 20,000 ปี แต่ด้วยเหตุแห่งปัญญาที่แก่กล้า ท่านเหล่านั้นกลับเห็นว่าชีวิตนั้นน้อยเหลือเกิน น้อยนิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี พระองค์นั้นทรงเปรียบด้วยหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้านะคะ เมื่ออาทิตย์ขึ้นมาย่อมแห้งหายไปได้เร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนหยาดน้ำค้าง เปรียบเหมือนฟองน้ำที่ย่อมแตกเร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายก็เปรียบเหมือนฟองน้ำฉันนั้น ชีวิตเปรียบด้วยรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำ ย่อมกลับเข้าหากันเร็ว ไม่ตั้งอยู่นาน แม้ฉันใด ชีวิตก็เปรียบเหมือนรอยน้ำที่ขีดลงไปแล้ว กลับเข้าหากันทันที นั้นคือการปิดฉากของชีวิต เกิดทุกครั้งก็ปิดฉากด้วยมรณะค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้มีการเกิดอีก นั้นก็คือการแสวงหาทาง อันเป็นไปในสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ซึ่งเรานั้นได้กระทำกิจกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เพียงแต่ว่าเราต้องปรุงแต่งจิตเหล่านั้นให้ประณีตยิ่งขึ้น ประกอบด้วยปัญญาและรู้ชัดว่าชีวิตนั้นกำลังไหลไปโดยไม่มีการหยุดยั้ง ชรามรณะเข้ามารุมเร้า เรื่อยๆและที่สุดนั้นการไหลเหล่านี้จะเชี่ยวกรากยิ่งขึ้นเมื่อเราเข้าสู่ชรา และมีแรงกระแทกในที่ทุกแห่งพัดพาไปด้วยกุศลและอกุศล การจะหยุดกระแสที่เชี่ยวกรากด้วยอกุศลนั้นเราต้องมีสติสัมปชัญญะในทวารทั้งหกโดยฝึกให้เป็นไปในทานกุศลศีลกุศลไม่ใช่ปล่อยปละละเลยและคิดว่าจะสามารถเข้าสู่กุศลกรรมได้ค่ะในเรื่องของกุศลนั้นต้องมีการฝึกและการไตร่ตรองบ่อยๆจึงจะคุ้นชิน ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะไม่มีวันคุ้นชินกับกุศลได้เลยค่ะ พระโพธิสัตว์ของเรานั้นได้ฝึกการเจริญกุศลถึงสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป จึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะแล้วเราผู้เกิดมาภายหลังหากไม่ฝึกในการเจริญกุศลแล้ว ก็คงไม่มีโอกาสที่จะเข้าสู่แนวทางแห่งสิกขาสามได้โดยง่ายหรือโดยเร็วค่ะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสในเรื่องของชีวิตนี้น้อยนักไว้หลากหลายและทรงเปรียบแม้บุรุษที่กำลังอมก้อนเขลาไว้ที่ปลายลิ้นทำไมถึงต้องทรงเปรียบด้วยบุรุษที่มีก้อนเขลาก็ด้วยว่าก้อนเขลานั้นเป็นสิ่งที่ติดแน่นอยู่ในปาก เราจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อป่วยไข้ หากไม่มีกำลังพอแล้วจะต้องเอาก้อนเขลาเหล่านั้นโดยการดูดออกค่ะซึ่งในยุคนี้สมัยนี้มีอุปกรณ์เหล่านี้แต่โดยธรรมะแล้วเราจะพบว่าในชีวิตของผู้ที่มีอายุมากนั้นไม่สามารถที่จะกำจัดก้อนเขลาเหล่านี้ออกไปได้โดยการถมออกไปค่ะ ชีวิตของมนุษย์ที่มีความติดข้องในอุปทานขันธ์ห้านั้นจึงยากนักที่จะถมออกไปค่ะหากไม่มีความเข้าใจในพระสัทธรรมและเห็นทุกโทษของอุปทานขันธ์ห้าเห็นทุกโทษของตัณหาที่มีเยื่อใหญ่ในทวารทั้งหกไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจค่ะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะเห็นว่าเป็นก้อนเขระแต่หากเราได้มีการศึกษาแล้วเราจะเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้มันสกปรกรกรุงรังไปเกิดที่ไหนพบใดเราก็มีแต่การยึดติดและนำมาซึ่งทุกโศกนานาประการ นอกจากนี้พระองค์ยังเปรียบชีวิตประดุจชิ้นเนื้อที่ใส่ลงในกระทะเหล็ก ซึ่งแน่นอนว่าที่ไฟเผาอยู่ตลอดทั้งวัน เมื่อโยนลงไปย่อมติดแน่นและที่สุดก็คือไหม้ย่อยยับไปอย่างรวดเร็ว ไม่ตั้งอยู่นาน ชีวิตของบุคคล 20,000 ปีก็จบไปแล้ว บุคคล100,000 ปีก็จบไปแล้ว บุคคล500 ปีก็จบไปแล้ว มันรวดเร็วนะคะ จะกี่ปีก็คือเกิดและมรณะ ซึ่งติดกันอยู่ หรือที่พระองค์มักจะแสดงโดยนัยยะว่า จุติต่อด้วยปฏิสนธิ เมื่อไหร่หนอที่เราจะออกจากจุติและไม่มีปฏิสนธิ หากไม่มีพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาแล้ว ก็คงจะไม่มีวันนั้นค่ะ แต่เมื่อเรามีโอกาสได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้นละค่ะ จึงจะเจริญที่เป็นไปในอริยมรรคมีองค์8บริบูรณ์สิ้นเชิง จึงจะไม่มีจุติต่อด้วยปฏิสนธิค่ะ พระองค์ยังเปรียบชีวิตประดุจแม่โคที่จะถูกเชือด เมื่อเขานำไปสู่ที่ฆ่า ย่อมก้าวเท้าเดินไปใกล้ที่ฆ่า ใกล้ความตายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่โคที่จะถูกเชือด ฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้ว จะไม่ตายไม่มี ทำไมพระองค์จึงเปรียบด้วยแม่โค ทำไมไม่เปรียบด้วยพ่อโค เพราะเพศเมียนั้นเป็นเพศที่มีความหวั่นไหวอยู่ตลอด หวั่นไหวด้วยโลภะด้วยโทสะด้วยโมหะได้ง่าย ฉะนั้นในการก้าวเดินไปแต่ละก้าวของแม่โคนั้น จึงเป็นไปด้วยการติดข้องในกามคุณ และเมื่อติดข้องในสิ่งใดแล้ว ย่อมเป็นที่มาของโทสะ และโมหะ อันเป็นความหลงพร้อม หลงมาแล้วหาเบื้องต้นไม่เจอ และขณะนี้หากไม่ปฏิบัติตามสิกขาสามที่พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้นั้น เราก็จะหลงต่อไป เข้าสู่วัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุด และส่วนใหญ่แล้ว เรานั้นก็ไหลลงสู่กระแสแห่งโลกที่เชี่ยวกราดพัดพาเราไปสู่โลกที่ชั่วค่ะ ฉะนั้นพระองค์ได้ตรัสเตือนว่า แม้คำสอนเหล่านี้ที่พระองค์ได้ทรงแสดงในยุคที่มนุษย์ 20,000 ปีนั้น ก็ยังไม่มีความสำคัญเท่า ในตอนที่พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคือแนวทางที่สั้นสุดแล้วที่จะนำเราออกจากความทุกข์ทั้งปวงค่ะอายุของมนุษย์นี้น้อยนักจำต้องไปสู่สัมปรายภพควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์สัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มีดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนที่เป็นอยู่นานย่อมเป็นอยู่ได้เพียง100 ปีหรือจะอยู่เกินได้บ้างก็มีน้อยอายุของมนุษย์ทั้งหลายน้อยคนดีควรดูหมิ่นอายุนั้นเสียควรประพฤติดุจคนที่ถูกไฟไหม้บนศีรษะฉะนั้นการที่จะไม่มาแห่งมัจจุราชไม่มีเลย คนไฟไหม้บนศีรษะนั้นจะต้องดับไฟ11กองอย่างไรคะในเมื่อไฟ11กองเกิดขึ้นแล้วในขณะนี้ ไฟกองแรกไฟคือราคะซึ่งแน่นอนว่าจะดับได้ก็ด้วยการศึกษาในพระสูตรอันเป็นไปเพื่อการเจริญสมาธิให้ตั้งมั่นไฟคือโทสะนั้นก็คือการเจริญที่เป็นไปในพรหมวิหารอันเป็นไปในเมตตาฌาน ซึ่งเป็นการออกจากโทสะค่ะส่วนไฟคือโมหะนั้นจะต้องเป็นไปด้วยการเจริญวิปัสสนาเรารู้แนวทางใช่ไหมคะว่าจะออกจากโลภะด้วยการเจริญอสุภสัญญา แน่นอนค่ะหากเราไม่ศึกษาแล้วเราเจริญถูกต้องย่อมเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นการศึกษาหรือสิกขาที่พระองค์ทรงบัญญัติด้วยปรมัตถสัจจะทั้งหลายนั้น รวมทั้งสมมุติสัจจะเราจะต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะว่าในการเจริญอสุภะโดยนัยยะใดจึงจะเป็นไปเพื่อการเข้าถึงสมถะคือความสงบจากนิวรณ์ ที่เป็นไปในกามฉันทานิวรณ์ค่ะและอีกเช่นกันในการเจริญพรหมวิหารคือเมตตาฌานนั้นเราก็ต้องศึกษาให้เข้าใจชัดเพราะเป็นการเจริญที่ต้องอาศัยข้อมูลที่ต้องศึกษาอย่างดีค่ะ แน่นอนค่ะในการเจริญในแต่ละวันนั้น เป็นอารักขกรรมฐานซึ่งนั้นหมายถึงว่าป้องกันไม่ให้อกุศลเกิดในทวารทั้งหก ส่วนปาริหาริกกรรมฐานนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีการศึกษาอย่างดีในกรรมฐานนั้นๆจึงจะเจริญได้และเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดคือการเข้าสู่ฌานวิถีเมื่อออกจากฌานแล้วจึงสามารถที่จะก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาซึ่งได้ศึกษาไว้ดีแล้วในรูปธรรมและนามธรรมหรือในเรื่องของขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์หรือปฏิจจสมุปบาทค่ะ การศึกษาในปริยัติสัทธรรมนั้นจึงเป็นความสำคัญสูงสุดเป็นทางแรกที่จะก้าวไปสู่แนวทางอันประเสริฐในสิกขาสามรวมตั้งแต่ศีลสิกขามาเลยค่ะมาจนถึงจิตตสิกขา และปัญญาสิกขาค่ะซึ่งเมื่อบุคคลได้เจริญในสมถะแล้วก็จะสามารถเจริญวิปัสสนาได้แน่นอนค่ะการเจริญวิปัสสนานั้นล่ะค่ะจึงเป็นทางที่จะกำจัดโมหะ เมื่อค่อยๆกำจัดโมหะออกไปได้บ่อยๆและเป็นไปโดยสิ้นเชิงแล้วก็จะเป็นปัจจัยในการไม่ต้องมีไฟที่เหลืออีกอันเป็นไฟคือชาติไฟคือชราไฟคือพยาธิไฟคือมรณะไฟคือโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสค่ะ อันเป็นไฟที่เผารนแล้วแล้วเล่าเล่าในทุกภพทุกชาติเราควรจะเบื่อหน่ายเสียทีนะคะแต่ไม่ใช่หน่ายด้วยโทสะแต่เป็นการหน่ายด้วยปัญญาที่ได้ศึกษาดีแล้วจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ เพราะเหตุแห่งการอยู่ในกามภูมิ และการมีกามคุณทั้งหลายอันเกิดจากกิเลสกามที่ยังละไม่ได้เราจึงมัวเมาอยู่ในกามทั้งหลายโดยไม่ค่อยเห็นโทษฉะนั้นเมื่อค่อยศึกษาศึกษาไปเรื่อยๆก็ค่อยๆพิจารณาเถอะค่ะว่าเมื่อไหร่มีชาติทุกข์เมื่อนั้นเราจะต้องเศร้าโศกเพราะจะนำมาซึ่งชราทุกข์พยาธิทุกข์และมรณะทุกข์กามทั้งหลายนั้นเป็นเหตุให้เกิดข้าศึกศัตรูเดือดร้อนนำมาซึ่งความเศร้าหมองเป็นเหยื่อในโลกเป็นเครื่องจองจำเกี่ยวเนื่องด้วยความตายกามทั้งหลายเป็นเหตุให้บ้าให้บ่นเพ้อให้จิตมัวเมาเป็นของอันมารดักไว้เพื่อความพินาศของหมู่สัตว์เร็วพลัน เราติดข้องในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นคือกามคุณ แต่วัตถุกามเหล่านี้แท้จริงแล้วไม่ได้มีผลใดๆหากบุคคลนั้นได้ละกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วเป็นสมุจเฉทค่ะจะเลอเลิศปานใดก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาเหล่านั้นเกิดความเศร้าหมองหรือถูกจองจำด้วยกิเลสในวัตถุกามนั้น เที่ยวแสวงหาและที่สุดนั้นบางท่านก็ถึงกับบ้าเช่นนางปตาจาราแต่ท่านนั้นได้สั่งสมบุญไว้ดีมากด้วยปัญญาอันยิ่งจึงสามารถที่จะออกจากความบ้านั้นได้ด้วยพระธรรมคำสอนด้วยคำปลอบใจอันเกิดจากพระบรมศาสดาซึ่งทรงแสดงธรรมเกื้อกูลต่อนางจนในที่สุดนั้นนางได้พ้นจากทุกโศกอันเป็นทุกข์ที่ร้ายกาจคนในโลกน้อยนักนะคะ ที่จะมีทุกข์ร้ายแรงเหมือนอย่างนางที่ลูกน้อยสองคนตายในวันเดียวรวมทั้งสามี และที่สุดนั้นเมื่อปรารถนาจะมาพึ่งพ่อแม่พี่ชาย เขาเหล่านั้นก็ได้สิ้นชีวิตในวันนั้นเช่นกัน นี้ล่ะค่ะวัตถุกามคืออุปทานขันธ์ห้าทั้งที่เป็นภายในและภายนอกนั่นเองเป็นของอันมารดักไว้ให้เราคิดว่านั้นคือเราของเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา แต่แท้ที่จริงหาเป็นอย่างนั้นไม่ค่ะแท้ที่จริงสิ่งเหล่านี้เกิดด้วยเหตุปัจจัยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแต่เรานั้นมีสัญญาที่วิปลาสจึงต้องอาศัยพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาที่จะละวิปลาสเหล่านี้อันเป็นไปในสติปัฏฐานสี่คือกายานุปัสสนา เพื่อละความเห็นผิดว่าเป็นสิ่งที่งาม เวทนานุปัสสนานั้นเพื่อละความเห็นผิดที่เห็นว่าเป็นความสุขในเวทนาต่างๆที่เป็นไปในอารมณ์ต่างๆ จิตตานุปัสสนานั้น เพื่อละความเห็นผิดที่เห็นว่าเที่ยงส่วนธรรมานุปัสสนานั้นเพื่อละความเห็นผิด ที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตนของเราค่ะ เราทั้งหลายนั้นเป็นผู้สั่งสมบุญไว้เลิศเหลือเกินค่ะ ที่ยังมีพระธรรมคำสอนอันประเสริฐนี้คอยแนะนำตักเตือนประดุจการเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ เราจึงไม่ละเลยในการที่จะศึกษาร่วมกันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นไปในเรื่องของรูปธรรม นามธรรม เพื่อออกจากความวิปลาสทั้งปวงค่ะ กามทั้งหลายมีโทษหาที่สุดมิได้ มีทุกข์มาก มีพิษมาก มีความพอใจน้อย เป็นบ่อกเกิดแห่งการรบราฆ่าฟันกัน เป็นเหตุให้ธรรมะฝ่ายขาวเหือดแห้งไปค่ะ คำว่าสิกขาก็คือศึกษาและต้องจดจำนำไปปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ค่ะ ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวแล้วไม่น้อมนำไปประพฤติตาม แล้วเราจะออกจากทุกข์นั้นได้อย่างไร ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ